กล่าวทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลาดหมอสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลภายในหรือต่างประเทศมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิลาดเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เนาะทุกคนบ่าวศิลาดก็เดินทางมาที่บ้านของน้องหอนคำเนาะก็เป็นบ้านหลังนี้แหละทุกคนเลย เบิ่งเอาเนาะ บ้านน้องหอนคำเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ รวยจนหรือว่า หั่งหรือบ่มีหรือว่าพออยู่พอกินเนาะก็เบิ่งแหละทุกคนเนาะ หลายๆคนเนาะ ก็อยากรู้อยากเห็นบ้านของน้องหอนคำว่าเป็นอยู่จั่งใดเนาะว่าเป็นคือน้องเพิ่นเว้าแท้บ่ที่ว่าทุกข์ยากเนาะ ประมาณนี้แหละทุกคนเลย บ่าวศิลัดก็ได้มาในมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะทุกคน นี่แหละบ้านคือบ้านของน้องหอนคำ เดี๋ยวเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิได้เข้าไปหาทางน้องหอนคำเพิ่นนั่นแหละก็สิได้มาถามหรือว่าอัปเดตตัวน้องเพิ่นเนาะ ว่าปัจจุบันนี้น้องเพิ่นนี่ก็ได้โอ้ลมกับหนุ่มทางใดแหน่หรือว่ามีคนคุยเรื่อง ทางใดแหน่ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาน้องหอนคำสบายดีน้องล่ะ
สบายดีเด้
สบายดีน้องหล่า
อโดย
สบายดี มาพ่อเพิ่นอยู่นี่ก็อยู่เฮือนเนาะเฮือนเพิ่นก็เอง
อยู่เรือนเพิ่นคือเก่าเนาะ
สำหรับน้องหอนคำเพิ่น
โดยโดย
เป็นจั่งล่ะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
เพื่อนน้องเองบ่
กินแล้ว
กินแล้วได้หยังกินมื้อนี้
แกงเห็ด
เฮ็ดหยัง
เห็ดปวก
โอ้
ไปหาเองบ่
บ่เขาเอามาให้
มีคนเอามาให้
โดย
ยังออกอยู่ซั่นเนาะเฮ็ดปวกนี่
สิออกไปทางใดอยู่บ่มื้อนี้
บ่ บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส
โดย
อืม
อืมอันนี้เฮือนอันของน้องแท้ๆเลยบ่
โดยแม่น
เกิดอยู่หลังนี้เลยแม่นบ่
โดย
อืม
เกิดมาแล้วเห็นหลังนี้โลด
ตอนนั้นมันก็บ่แม่นเรือนแบบนี้มันเป็นเรือนไม้
เป็นเรือนไม้
โดย
โดย
แต่ว่ายกขึ้นแม่นบ่
โดย
ยกขึ้นแล้วก็ก่อน้ำพุเนาะ ทางเทิงนี่มีคนนอนบ่ทางเทิงน่ะ
มีแม่นอน
แม่นอนแล้วนอนไสเจ้านอนลุ่ม
นอนลุ่มแม่กับพ่อนอนอยู่เทิงหากระวังและมันปวกกินเบิดแหละ
อืม
ปวกกินบ่
โดยทางเทิงหายากต้องระวังมื้อน่ะอ้ายก็ย่างล้มป่องอันนี้มัน
แบบมัน
ลุ
ว้าเด้อ
แบบเราเบิ่งคือดีๆเย็นบ่เหยียบมันรู้แม่นบ่
โดยจนขาหวายเบิด
เออสไตล์แบบ
อันตรายเนาะ
สไตล์แบบว่าปวกวางกับดักเนาะ
โดยโดยเราก็ต้องระวังเนาะ
โดย
ปวกกินแม่นบ่
ย่าง ย่างขึ้นย่างลงนี่ต้องระวังได้น้องล่ะ เพราะว่าขนาดเบิ่งทางนอกนี่ก็คือรู้แล้วว่าปลวกกินเนาะ
โดย
เบิ่งทางนอกนี่
โดย
ข้างนอกข้างในมันกินเบิดเลย
กินหมดเลย
อื
บ่ได้มียามาฆ่าบ่ปวกนี่
ม
บ่
คือปล่อยปะตามเลยมันเลยบ่
มีมันก็ขึ้นคือเก่าอีพ่อซื้อมาอยู่
ขึ้นคือเก่า
คือแบบว่ามันดายโพดเนาะเฮาขามันบ่ไหวแล้วว่าซั่นซะ
โดย
แบบว่าใช้บ่ได้ผล
โดย
แผ่พื้นแหละ
เนาะตัวนี้
อา
บางคนก็เฮาซื้อลายก็เฮาแพ้เนาะยากล้าโปะ
อืม มื้อนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าทางเอื้อยก็
ครั้งแรกแม่น
ได้เห็นเรือนเห็นซานของน้องกับ FC เพิ่น
โดยโดย
หลายคนที่ว่าเพิ่นอยากเห็นว่าเรือนซานของน้องฮอนคำนี่เป็นแนวใดเพิ่นว่า
ได้เห็นแต่น้องเว้าเนาะว่าเฮือน
อืม
โดย
เพิ่นก็ค่อนข้างแบบบ่ค่อยมีหรือว่าข้าวน้ำซ้ำปลาก็ต้องได้ซื้อเนาะ
โดย
โดย
มื้อนี้ก็มาเห็นตัวจริงแล้วก็ คือน้องเว้าอีหลีเนาะ
โดยโดยโดย เปิดคลิปเปิดใจมาก็ได้มื้อเติบเนาะน้องล่ะ
โดย
มื้อนั้นคนหนึ่งเนาะคนคุย
ปัจจุบันนี้เด้อซะ
ก็ หลายแต่ว่าคุยกันแต่ก็บ่ค่อยตอบคุยคุยเดียว
เป็นแนวใด
อ๋อ
เป็นแนวใด
คือทางน้องนี่บ่ค่อยตอบหรือว่าแนวใด
แบบ
เพราะว่าน้องอะลูก
ถูกใจคนเดียวอะนะ
ถูกใจแต่คนเดียว
แสดงมีคนถูกใจแล้ว ไผน้องล่ะบอกเลยบ่
อืม
อันก็คนตัวที่สาวาสนาติดต่อให้ตัวที่ว่าได้คุยกัน
อืม
เป็นจะได้เป็นอะไรอีกว่าถูกใจเพิ่น
แบบเลาก็แบบเลาเว้าม่วนนะเลาเว้าดีนำนิสัยก็ดีพร้อมโดย
ม่วนดี แบบว่าเว้ากับเราแล้วเฮ็ดให้เราแบบเคลิ้มยิ้มไปนำแม่นบ่
โดย
อื
ก็เลยถือใจ
ม
โดย
เห็นแล้วบ่หน้าตาเพิ่น
เออ
โดย
ได้ขอเบิ่งหน้าตาเพิ่นแล้วบ่บัดนี้
อายุหลายปานใดเพิ่นน่ะ
ประมาณ40-50
ประมาณ40-50รับได้แม่นบ่
โดย
โดย
คือสิรับได้เบิ่งยิ้มบ่หยุดเลย <laughs> ถ้าสมมุติว่าเพิ่น มักฮักอีหลีนี่เพิ่นสิมาขอเด้น้องล่ะเอาได้บ่
ได้
ได้บ่100% เลยแม่นบ่
โดย โดย
คือสิร้อยเลยตอบแบบบ่คิดเลยเนาะ
คุยนำเพิ่นได้จักมื้อแล้วน้องล่ะ
สี่ห้ามื้อแล้ว
4-5 มื้อแล้ว
4-5 มื้อแล้วเนาะ
โดยโดย
ในการโอ้การลมของเพิ่นนี่คือทางน้องนี่คิดว่าดีเนาะ
โดย
เพิ่นคุยดีคุยม่วน
โดย
แล้วแบบ ก็คิดว่าเพิ่นนี่สิดูแลเราได้อยู่บ่
โดย
เพิ่นเป็นผู้ชายแบบใดน้องหล่านิสัยใจคอเพิ่น
ก็แบบ เพิ่นก็แบบนิสัยแบบดีนะแบบอยู่นำก็แบบอบอุ่นหั้นนะ
คือคิดมาขนาดยังบ่ได้อยู่เลยเนาะ ก็คิดได้แล้ว
คิดไปก่อนแล้วเนาะแบบว่าละวาดภาพไปก่อน
เอ
ก็เอิ้นว่าแบบ
เนาะ
อ
เราสื่อสารกันเนาะ
โดย
โดยโดย
แบบบัดนี้เรารู้แบบดึงดูดให้เรารู้ว่าเออเพิ่นเป็นคนแนวใดเนาะ
โดย
โดย
อืมอือๆๆ
คันอยู่นำจักสิส่ำใดเนาะจ้ะ
โดย
<laughs> ก็เลยคิดว่ามั่นใจเนาะ
เห็นภาพเลยเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นนี่คันเราตกลงปลงใจกับเพิ่นเพิ่นสิดูแลเราได้เนาะ
โดยโดย
โดย
ก็คืออายุประมาณ40-50บ่
โดย
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไสน้องหล่ะ
เพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นอยู่อั่นบ่อนแถวอั่นลำปางหยังนี่แหละ
เป็นคนไทย
อื
โดย
ม ก็คือเพิ่นเฮ็ดงานอยู่แถวไทยเนาะ
โดยโดย
โดย
เพิ่นก็ได้บอกอยู่ว่าเพิ่นอยากมาเบิ่งเรือนชานมาเบิ่งตัวจริงอิหยังน้อง
โดยเพิ่นก็ว่าเพิ่นอั่นคะแนนมีเวลาเพิ่นก็สิมาอยู่
อื
สิมาเยี่ยมมายามเนาะสำหรับ
มอือๆ
โดย
น้องต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
โดย
ต้อนรับเนาะให้เพิ่นเบิ่งตัวจริงเนาะ
โดย
และเพื่อสิได้สื่อสารกันต่อไปเนาะ
โดยโดย ก็ คือถูกใจผู้นี้ผู้เดียว
โดย
แสดงว่าหนุ่มที่ทักเข้ามาก็อกหักเลยนี่
คือว่าแล้วเนาะทางน้องเพิ่นนี่ก็เปิดใจออกมานี่ก็คือน้องเพิ่นนี่อยากแบบว่าอยากได้คู่อีหลีเนาะ
โดย
ในเมื่อเราเจอคนที่แบบว่าเรานี่ถูกอกถูกใจแล้วเราก็ต้องคุยแต่เพียงผู้เดียวน้องล่ะเนาะ
โดย
ถ้าเราคุยหลายคนมันก็
อืม
เฮ็ดให้เรานี่หลายคนคุยหรือว่าหลายใจเนาะ
โดย
<laughs> แล้วเพิ่นได้บอกให้เจ้านี่แบบปิดคลิปปิดใจอยู่บ่
ก็
เพิ่นบอกอยู่บ่
ได้บอกบ่
โดย
ยิ้มไว้เลย
เออเออๆๆ
แล้วน้องคิดว่าจั่งใดบัดนี้
ก็ สิลองคุยไปก่อนแหล้วก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดต่อเราก็เลยคุยมาอาทิตย์เนาะ
อื
ก็รู้จักกัน
โดย
ม
2-3 มื้อหรือว่า4มื้อเนาะ
อืมๆ
โดย
โดย
เพราะว่าคันเราปิดคลิปปิดใจนี่ ก็สิรู้เบิดเนาะและก็คือคนอื่นก็บ่กล้ามาจีบบัดนี้น่ะ
โดย
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปบ่ได้เราก็คือคล้ายๆเหมือนว่าทำนองแบบว่าเราก็เสียหายนำเนาะ
โดย
อา
มันยากเนาะตัวนี้
ก็เลยว่าทางน้องฮอนคำนี่อยากขอเวลาศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่น
โดย
ไปก่อนเนาะ
โดยโดย
ก็มีแต่
อา
ฝากให้อ้ายเพิ่นเนาะฝากให้น้องเพิ่นนี่ ใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะเนาะ
โดย
ให้น้องเพิ่นให้เวลา
ประมาณเดือนเนาะประมาณเดือนหนึ่ง
ก็บ่แน่เนาะบ่นับมื้อบ่นับวันเพียงแต่ว่าเราต้องคุยกันน้องล่ะเนาะ
โดย โดย
โดย
โดย
เพราะว่ามันยังอีกหลายเรื่องที่ยังบ่ได้คุยตรงกันนี่
โดย
ศึกษากันไปอีกก่อน
เพราะว่าเราหาก็ได้อันคุยกันเนาะ
ก็มีแต่อ้ายเพิ่นอดใจรอแหน่จักหน่อย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องเศร้า
ก็คือน้องเพิ่นก็
<laughs> จังหน่อยก็ได้
ยืนยันมาแล้วเนาะว่าคุยกับอ้ายเพิ่นเพียงคนเดียวเนาะ
โดยโดย
โดย
คนอื่นทักมาก็บ่ค่อยตอบ
อืม
โดย
เพราะว่าถูกใจแต่เพียงผู้นี้เนาะ
โดย
<laughs> อยากรู้หน้าตาเพิ่นเด้เนาะเป็นแนวใดคือว่าเฮ็ดให้น้องฮอนคำแบบ
ตายใจ
ปฏิเสธคนอื่นหั้นนะ เออ
เป็นหยัง
บัดนี้
ก็คือที่เนี่ยที่น้องค่อนข้างคุยเพิ่นผู้เดียวนี่ญ้อนหน้าตาบ่หรือว่าเรื่องการคุย
เรื่องการคุย
เรื่องการคุย
โดย
อืมหน้าตาบ่สำคัญ
โดย
ขอแต่คุยถูกใจ
หลักๆก็คือ
โดย
<laughs>
<laughs> บัดนี้เพิ่นได้ช่วยเหลืออิหยังน้องหล้าอยู่บ่ตั้งแต่คุยมา
ยัง
ยังอยู่บ่
โดย
เพิ่นได้เว้าอยู่บ่ว่าสิช่วยน้อง
โดย เพิ่นว่าอีกประมาณ2-3มื้อ
อืม
ต้องทำนี้
เพิ่นสิช่วยหยังน้องหล้า
เพิ่นว่าเพิ่นสิโอนมาให้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้อันนี่นะเรือนนี่เพิ่นอยากอันสิให้อันม้างออกทางเทิง
อื
ม้างทางเทิงก็
ก็คือสิเอามันเป็นผาไม้เหี้ยเนาะ
ตกแต่งใหม่บ่
โดย
โดย
ก็คือเอาออกเนาะแล้วก็เอาอันใหม่มาใส่ อา ทางนั้นก็เป็นไม้แป้นก็น่าสิซื้อไม้แป้นมาใส่เนาะ
โดย
โดยเพราะว่าเราก็ต้องคุยกันเบิ่งก่อนอะไรเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าบริเวณทางเทิงนี่นะมันมีแต่ปลวกกินเบิดเนาะ
เพอทางหลังคาคือน้องเพิ่นก็ได้บอกไปแล้วว่าหลังคาฮู
หลังคาก็รั่วนำอีก
อืม
โดย
อ้าวเวลาฝนตกเด้ล่ะ
ฝนตกบางเทื่อทางเทิงนี่มันก็สิพะก็สิลงมานอนอยู่ลุ่ม
นอนอยู่ลุ่ม
พ่อแม่ก็
อืมอือๆๆ
ช่วงนี้ก็เอาง่ายๆคือลำบากเนาะครับเรื่องการฝนฟ้านี่
หน้าพ้นแล้ว
โดยโดยโดย
ช่วงสู่หน้าฝนแล้ว
ก็คือคันว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดก็คือหลังคาเพิ่นได้บอกอยู่บ่ว่าสิเฮ็ดให้
โดย
ได้บอกเนาะเฮ็ดส่วนทางเทิงเนาะ
โดย
ค่อยลงมาทางลุ่ม
ก็คือว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะต่อเติมไปเล็กน้อยดีกว่าบ่ต่อบ่เติมดีกว่าปะมัน
ลมแท้นี่เนาะมื้อนี้
พูดเนาะ
ลมผิดปกติแท้มื้อนี้
โดย
ฝนสิตกบ่เนาะเด้อ
เมื่อวานนี่ยังบ่ลมมื้อนี้ลมมื้อนี้ เนาะเดี๋ยวเจ้ามาก็ยังบ่ลมวานนี้
โดย
มื้อนี้สาวน้อยอารมณ์มานำมื้อนี้
อารมณ์ติดเป็นมานำเนาะ
วันนี้แหละมันจังเย็นเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ไปนำไปดินนำหมู่นำคู่บ่มื้อนี้
บ่ บ่ได้ไปไส
สรุปแล้วเป็นได้ล่ะเรื่องงานบ่ได้เลยแม่นบ่
บ่ได้ไป
โดย มีแต่เซโนก็ไปเฮ็ดแต่บ่อนร้านขายเกิบ
น้องซิโร่ก็บ่ได้ซ้ำ
อืม
โดย
คือไปสมัครโรงงานน่ะเพิ่นบ่รับบ่
เซโนหั้นเพิ่นเอาแล้วบัดนี้แหละ ไปเฮ็ดบัญชีแล้วเฮ็ดบ่ได้ก็เลยไปเฮ็ดอยู่บ่อนร้านขายเกิบ
อ
คันบ่ได้เปิดบัตรเปิดบัญชีนี่คือเพิ่นบ่รับแม่นบ่ทางโรงงาน
ืม
อายุรุด ไปเฮ็ดบัญชี
เออโดยๆก็เลยว่าต้องไปเฮ็ดร้านขายเกิบ
โดยอ้ายพาไป
เพิ่นให้เงินเดือนเท่าใดน้องหล้า
ร้านขายเกิบหั้นเดือนล้านหก
เดือนหนึ่งล้านหก
โดย
ป๊าดโต
แล้วสำหรับน้องนี่บ่ได้ไปหาสมัครงานทางใดบ่
บ่ ยังบ่ได้ไป ว่าบ่อนว่าสิ อั่น พาไป อั่น โรงงานตุ๊กตา
ตุ๊กตาอยู่ในสวรรค์แม่นบ่
อืม
โดย
โดยโดยโดย
ลองไปสมัครดูเบิ่งเนาะ
โดย
เพื่อแบบว่ามันสิเป็นรายได้ของเราในแต่ละเดือนถ้าได้เฮ็ดงาน
ก็คือเงินเดือนล้านหกนี่กินอยู่เองบ่หรือนำเพิ่น
กินอยู่นำเพิ่น
โอ
กินหั้นนำเพิ่นมามันอยู่พี้บัดค่ำแล้วอ้ายก็ไปเอา 5 โมง
้ อื ม ต้องคันว่าเรามีรถก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมานะเบิ่งนี่เนาะค่านุกน้ำมันอีกเดือนหนึ่งล้านหกบ่
โดย ก็ใกล้ใกล้นี่ก็ย่างไปก็ได้
อืม
หยังมันก็ได้เนาะอยู่ปากทางนี่บ่แคมทางนี่เนาะ
อ
อืม
ไก่อาหารตามสั่ง
า
โดย
โดยโดยโดย
คันว่าพื้นคนประหยัดเนาะย่างเอาก็ได้อยู่
โดย
มันก็ไม่ได้ไกลไปเลยเนาะ
แต่สำหรับ
ก็บ่ได้ไกลเลยนะ
คันว่าเงินเดือนล้านหกนี่ค่าใช้จ่ายในครอบครัวนี่มันก็สิพอบ่น้องหล่ะ
บ่รู้อันนี้
อืมไหนน้องหล่ะสิซื้อข้าวกินอีกเนาะ
พอบ่พอก็ บรรเทาไปแล้วเนาะดีกว่านั่งอยู่ล้าๆเนาะ
โดย
อา
โดยโดยโดย
ตื่มห้าตื่มสิบเขาว่า
โดยโดย
<coughs>
บ่จุบอย่างอื่นก็จุบเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะในแต่ละมื้อ
แต่ก็คืออยากไปสมัครโรงงานตุ๊กตาบ่
โดย
อืม
เราไปสมัครตอนใดก็ได้ เพราะว่าเราอยู่ อั่น เราบ่ได้ อั่น ฟ้าวเนาะ บัดเซโนผัดมาโดนแล้วหั้นนะ ก็เลยให้เข้านี่ก่อน
อืม เพิ่นพาวเนาะว่า
เพิ่นมา
โดย
ซั่นซะ
ไกลอีกเนาะอีกอย่าง
โดย
พอมาก็ได้หลายที่เติบเลย
โดย เป็นทิดสองทิดแล้วก็เลยให้เข้าก่อน
พอมาทางน้องเพิ่นก็ยังไม่ได้เงินใช้แล้วเนาะ
โดย
อืมอืมอืมโดยโดยโดยคันว่าคนที่น้องคุยนำนี่เนาะเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นสิรับเลี้ยงนี่โอเคบ่
โดย
โอเคแท้เนาะตัวนี้
อืมก็คือพร้อมปิดคลิปปิดใจเลยเนาะ
อืมให้ตอบแบบมั่นใจเลยเนาะ
หลายๆคนต้องการคือจุดนี้แหละ
โดยโดย
เนาะ
โดยโดยเราก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะบางทีเพิ่นดูแลเราได้แต่ว่านิสัยเพิ่นโหดร้ายกับเราก็สิเอาอยู่บ่
อืม
ก็
บ่เอาเนาะฮ้าน
โดย
ก็ลองคิดเบิ่งก่อนเนาะน้องเนาะ
เห็นบ่
บ่ให้รวยแต่เงินเนาะให้รวยนิสัยนำ
<clears throat>
โดยโดย
โดยคือคนเราก่อนสิว่าตกลงเป็นแฟนคบหากันเนาะนิสัยใจคอมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ
โดย
โดย
บ่แม่นว่าคุยสองสามมื้อให้ปิดคลิปปิดใจ
ต้องพิสูจน์ให้น้องหอนคำเชื่อใจและว่าวางใจก่อนเนาะ
โดย
โดย
ต้องพิสูจน์ให้เห็นถ้าเพิ่น อยากให้น้องหอนคำนี่ปิดใจนำเพิ่นนะ
โดย
เพราะว่าคนเรามันต้องมีข้อพิสูจน์น้องหลานเนาะ
โดยโดย
เราจึงได้เชื่อ
ประมาณจักเดือนน้องหละเจ้าจั่งสิมั่นใจ
ประมาณ1 เดือนก็ได้แล้ว
หนึ่งเดือนเนาะโอ้คันเดือนต่อไปเพิ่นมาขอนี่เอาบ่
โดย โดย
<laughs>
เจน
ฮ้านเห็นบ่เขินได้บัดนี้
เริ่มเกินแล้วเนาะ
ซั่นแหละ
เออ
อ้ายเพิ่นต้องฟ้าวเนาะต้องฟ้าวต้อง
เออ
โดย
ด่วน
น้องเพิ่นอันอ้ายเพิ่นได้เห็นคลิปนี้ก็คือสิยิ้มไปนำเลยเนาะ
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็คือพร้อมอยู่แล้วเนาะตอบคำถามเรานี่แบบบ่คิดเลย
โดย
อา
ถามปึ๊บตอบปั๊บเลยเนาะมั่นใจ100%อยู่แล้วเนาะ
โดย
โดยโดย
อืม
<laughs> คันว่าหนุ่มไทยคนนั้นเบิ่งคลิปนี้ก็คือสิแบบทั้งเบิ่งทั้ง ดีใจเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามานี่ก็คือเกี่ยวกับอ้ายเพิ่นเบิด
โดย
โดยโดย
เพิ่นก็คือสิรู้เนาะเพราะว่า
อา
เพิ่นได้เว้าหยังกับน้องแต่น้องนี่ก็ได้เว้าออกคลิปให้แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นน่าสิรู้เนาะเป็นตัวอ้ายเพิ่นเอง
โดยโดย โดย ปะก็โอเคเนาะทางทีมงานเรามื้อนี้ก็ทางน้องทางเอื้อยก็เนาะได้มาหามาเบิ่งเรือนเบิ่งซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยโดย เนาะมีหลายๆคนที่แชตเข้ามาจะเห็นทางเฮือนน้องเพิ่นเนาะ
อา <laughs> สรุปตอนนี้สถานะก็ยังศึกษาเบิ่งใจกับหนุ่มฝั่งไทยเนาะ
อยู่ในระหว่างการแม่น
โดยโดย
อา โดยก็เป็นกำลังใจให้สิลงเอยกันแบบใดก็ ทางทีมงานเราก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้หลายคนร่วมรู้นำกันเนาะ
<laughs>
โดยก็มาลุ้น
ว่าน้องหอนคำนี่
โดย
ต่อไปนำกันเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดย
อ่ะจั่งใดก็กลับเรื่องหน้าบัดนี้เด้อโดยสบายด
โดย สบายด
ี
สบายดีี